สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลกับไอ้อ้วนควายดอนจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เฮากลับมายามไอ้อ้วนควายดอนในปี 2566 จ้า
66 เออ 66
จ้าอันได้ยินข่าวดี ควายออกลูกหลายตัวต่อหลายตัวก็บ่เคยได้มาหาไอ้อ้วนจักเที่ยปีนี้เป็นปี 66กับมาเฮ็ดคลิปแรกให้พี่น้องเฮาได้รับชมพร้อมเอาอันตัวนี้ชื่อว่านางหยังก่อไอ้อ้วน
ชื่อแตงชื่อแตง
ซื้ออีแตง
แม่น
ไอ้ปีกายนี่สิหือปีกายคือปีก้อนเกาะ ที่เราออกกัน
เออปีก่อนปีหนึง
ปีก้อนเนาะที่เราออกลูกกันเอาดากออกแม่พี่น้องอยู่โฮมบักขามอยู่คูหนอง
ครับ
จ้าปีนี้เราให้ลูกตัวใดอีกจ้าตัวแม่คือตัวผู้
ตัวแม่
ป้าพี่น้องเราได้ตัวแม่
ต้น ตัวปูนลูกบักกัน ลูกบักกันนั่นน่ะลูกบักกันยกเขาน่ะมันตาย
โอ้ ที่ปีกายนี่ที่บ้าน
ปีกายบ่ได้ลูกควายแม่นี่หลูออก
มันหลูออกที่ทับบักยกขาว
แม่น
จ้าปีนี้ทับตัวใดก่อน
ตะวันฉาย
ทับตะวันฉายทับควายดำได้ควายดอนพี่น้อง
ทับควายดำ
คุณอ่ะ โอ้ยมาเป็นตาหักเถอะเอาคือว่ามันลักออกมันบ่เกาะ
มันลักออก
พี่น้อง
บ่เห็น
อันนี้เขาเอิ้นว่า บุญค่ำจ้านี่บุญค่ำอีหลีปกติอัน ก็คือเขาเห็นในเฟซในหยังเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้เนี่ยอู้แข็งแรงดีแท้วะ
ต้องการ ต้องขอบคุณคุ้มเก่ง
คุ้มเจ้าที่เจ้าทาง
ควายอยู่นี่ ที่หาตัวเราออกบ่เห็นแต่ตัวดอกแต่ออกย้ำเว้นก็ไปออกในป่าพูนตัวหนึ่ง
จ้า
ก็ทุ่มนึงก็ยังว่าอีตู้ก็ยังว่าจิเบิ่งไอ้จิเห็นบ่
อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิเอาพามาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้เอา
ตากับแก้วตามันคือควายตาบอดนี่ตัว
อันตัวน้อยๆออกไหมนี่บ่ไอ้อ้วน
บ่แม่มันนี่ล่ะ
โอ้ ตามันออกสีฟ้าๆหน่อยนึงเนาะ
ตาแก้วนี่เพิ่นตาแก้ว
จ้า ควายตาแก้ว
เขาก็แก้ว
ออกเมื่อคืนนี่
ออกที่ห้าโมง
ออกเช้ามืด พี่น้องมึงดูนอนเฮ็ดอ้อยซอยอยู่ ขาวจันทร์พานดีแท้
ควายดอน
ตัวมุกดีเนาะ
มุกดี
ตัวมุกแข้งขาใหญ่ยาวดีแท้วะขนาดตัวแม่ที่พี่น้องนึกว่ามันควายผู
ลูกตะวันฉายก็ มันเกิดนั่น
อันแม่เราอยากหวงลูกอยู่
ก็แม่พูดว่าแม่ก็หวงอยู่สิล่ะ
จ้าแม่หวงแต่ว่ากับเจ้าของกับบ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง
กับเจ้าของดี
คุณนะ คักแน่
จังเขาเงียง
คักแน่ ไล่ควายขามทงมานอบ้านึงหั่น
แม่น ไปเลี้ยงพ้นพุ่นน่ะน้าก็เลาะน้าบักตู้พุ่นน่ะ มันไม่อัน นาเรือนอยู่นี่ไม่ไผ่ดีด ไม่ไผ่ก่อนน่ะปลูกแม่มันใส่ก่อน
โอ้ผูกแม่เพิ่นใส่กอแม่ไผ่
บ่ได้เลี้ยงลูกเด้น่ะ
เอาตัวอื่นเลี้ยงให้ติ
ซึ่งเท่าๆที่ๆมันได้เลี้ยงให้
โอ้เพิ่นมีพี่เลี้ยง
แม่น
เพิ่นน่ะโอ้ยขึ้นหนาฮักแท้ ซื้อน้องหยังบัดที่นี่
หยังบ่ลูกสาวสิว่าหยังบ่
ต้องให้น้องมาปางมันบ่
แม่น ใช้ชื่อว่าอย่างบู้พอจัก
เอาปีนี้ ปีนี้นี่คือตัวแรกเนาะ
ครับ
จ้าปีกายนี่ออกจากตัว
ห้า
ปีกายออกห้าตัว ได้ตัวแม่จากตัวบ่
ออกมาแต่เดือน มีตัวนะ ให้ตัวแม่ตัวหนึ่ง
ตัวใดเฮือ
ลูกกันทับหลอดดอกลูกอีเตา
โอ้
ออกก้อนหมูเดือนมีตัวนะ
จ้า เฮ้ยคักเนาะเบิ่งเพิ่นนอนด้วย เบิ่งดังหน่อยๆเพิ่นดูพี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้
อย่างน้อยๆก็ยังมีอัน
ย เบิ่ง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 
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกลูกแตง
สวรรค์ลูกน้ำซื่อๆดอก
แตง ห้อย
ลอยมาเบิ่งผู้เดียวบ่ได้เด้นี่พี่น้อง พูดนะเบิ่งเบิ่งเพิ่นยืนให้เบิ่งแล้ว
หน้าโปกหน้าเล้น
โอ ยของขวัญปีใหม่อ้วนควายดอนคือจังคักแท้ล่ะเหรอ
แนวมักเนาะมันกะ
ได้โตแม่อีกต่างหาก
ผู้ใดสิว่ามันขึ้นมันลงก็สร้างผู้ขาก็สิเลี้ยงยุ่งที่ล่ะ
อาชีพของเฮาแล้วล่ะเฮาเลี้ยงด้วยใจเฮาแล้วล่ะ
ยังว่าคัน สืบไปภายหน้าก็บอกว่าถือ บ่รู้ว่าสิได้เก็บไว้หรือบ่ได้เก็บ ก็เบิ่งไปอีกทีกัน
โอ้ยเบิ่งดูคุณ
หัวกับดันเขาคือพอมัน
โอ้หางดีแท้ว่ากกหางไงคักคุณอ่ะขนาดควายหน่อยยังหูเลยว่าเป็นกกหางที่ดี
นี่ มันอ้วนเหรอ
ใหญ่มุกอีหลี
<laughs>
ภาษาบ่ออกมือเดียวหูจักเลยว่ามันเป็นควายที่ใหญ่ที่มุก แหม่ มึงดู
ได้24 ชั่วโมงบอนได้ ท่านพอ10 ชั่วโมงบ่เดี๋ยวนี้จักโมง6 โมงสิ10 ชั่วโมงนี่แหละ
ประมาณ6 โมง ประมาณนี้ล่ะ บัดนี้ปีนี้ล้อควาดอีกจักตัว
โอ้มันก็ตามหลักมันก็หลายตัวยุ่นแล้ว
แต่ที่แน่ๆไอ้บ่เกิน2
พวกน่ะ
มื้อนี่ก็คืออีตู้เนาะ
ยังหอดผู้จีกาคือเก่า
โอ้ยแบบตลอดเลยตัวนี้
แม่น มันก็สิทยอยไปเรื่อยแล้วอี ตู้ออกแล้วก็สิซุ้มแม่นางทั้งหลายเนี่ยก็สิออกอีก ลุดลั่นกันไปตัวละเดือน2
พี่น้อง
เดือน3 เดือน
วาสนาดีอีหลีเด้ไอ้อ้วนเนี่ย ดีขึ้นหยังจ้า พ่อเป็นควายดำแต่ว่าลูกออกมาเนี่ยเป็นดอนมืดบ่มีหม่องติเลยเนี่ย บ่สอดพ่อจักหม่องแม่
บ่
แม่พันธุ์จังเลยคือให้ลูกคักแน่แท้
หูใบจำปาคือหูพร หูใบจำปา
แต่ว่ารูปทรงเพิ่นก็มีส่วนที่คือพออยู่ แต่ว่าการที่ว่า ทรงยินทรงหยังนี่มาทางแม่หมดเนาะ
เนี่ยพ่อ
งามคัก
มันต้องไปค้นหาอันใบทับพุ่นน่ะ แม่เรียบเลี้ยงไว้มันจังค่อยสิจื้อได้จากตัวใดเป็นตัวใด
19 ตัวบ่เตี้ย
19ตัวนี้แหละ
ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ 19 ตัวคือตัวน้องน้อยเกิดใหม่นี่
แม่น ที่ได้เอาหญ้าที่ได้ มาไต่ไฟเอาหญ้าตรงนี้ไปให้ซุ้มแม่ลูกอ่อนอยู่เฮียนหุ่นอีกตัวนี้ จะเหยียบหางลูกเด้อ
ไอ้19 ตัวนี่รวมทั้งอยู่บ้านไปนี่
รวม
เตี้ย
จะควายเจ้าเดียวเนาะ
เดี๋ยวอันมื้อใดว่างๆเนาะอุ้ยสิพาไปเบิงควายอยู่คอกในบ้านอีกจ้ะในบ้านมีอีกจะคู่ก็
สอง
สองคู่แม่ลูก
แม่ลูก เดี๋ยวก็ออกมาพี่แล้วก็เอาซุ้มนี่เข้าไปเจ้าปันนะ อันนี้ก็บ่มืออื่นกับมือฮื้อลูกมันเลียนหันนี่เขาเข้าไปแล้ว
ไปหาหมูในบ้าน
แม่น
เบิ่งดูผลเบิ่งเพิ่นดู
นั่น
มื้อนี้สิเอานอนใส่นอนนี่เลยติ
นอนอยู่เดินนี่เลย
อุ้ยคือได้บรรยากาศแท้
นอนนี่จะเข้าดาว
โอ้มื้อนี้มีดาวใครตัวขี่ฟ้าเลยอ่ะโอ้ยรวยอยู่มื้อนี้พี่น้อง
<laughs> มันจะเข้า
แต่ว่าขั้นนั้นขั้นขี่ฟ้าบ่มานี่ มื้อนี้เดือนหงายคักเต็มที่เลยได้มื้อนี้
มื้อนี้มื้อเดือนแจ้ง
เบิ่ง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 เพิ่นนอนดูคือเป็นตา กัดใบหูเล่นเท่านั้นไหมคันเขียว
<laughs> อีมัน ก็หู้มันก็อยากอีปุ๋ยก็อยากอีปุ๋ยก็หู้อยู่ดอก อีปุ๋ยก็หู้อยู่ดอกเลี้ยงหู้
จ้า
แต่ว่าตัว
เอาอันมีอีนึงที่มันบ่ค่อยให้มีอยู่เด้ตัวหนึ่ง ลืมซื้อมัน ที่มันออกลูกใหม่ๆปีไก่มาหาไหม
ที่ไหนวะ
ตอนที่ว่าอยู่พูนไหม อยู่โน้นไหม
เอาอยู่ไหน
อยู่โน้นปานจิกเขาหุ่นไหม
อี เอออีนั่นหู้อยู่อีนั่น
ลืมซื้อมันพี่น้องมันหลายตัวโพด เบิ่งเบิ่งเบิ่งความตาหักของเพิ่น โอ้ยได้ทายาทตะวันฉายไว้ถ้าเบิ่ง
<laughs>
คัก ลูกตะวันฉาย เป็นควายดอนเสยเนาะ
ช่วยก่อน
วาสนาดีแท้ว่าไอ้อ้วนต้อนรับปีใหม่คักแท้ เอาพี่น้องค่ำเราแม่ไอ้อ้วนเขาก็สิได้เมียบ้าน
ครับวันที่
อาจจะพี่น้องกันเว้าเนาะหัวมวนโศกันกับไอ้อ้วนควายดอนเขาจนว่าค่ำตะเวนค่อยร้อยลงเราจะมือนี้บ่มีหอดตะเวนขี่ฝ่ามืดมา
ทำอีหลีละ ทำแล้ว
อันทับมือใดก่อนมันคือได้ออกใส่เดือนนี้คือมันทับได้ จักเดือน มันก็แล้วแต่โตเด้
ทับเดือนกุมภา
กุมภา โอ้เมียน
ประมาณวันที่27 28กุมภา
กุมภามันก็ท้อง11 เดือน11 เดือนเลยตอนนี้ บางโตก็10 เดือนกว่าบางโตก็11 เดือน
อีนั่นไกลแล้วอีนั่น27 มกรามันไกลมาแล้วด้วย
บางโตก็ ปีหนึ่งก็มีจ้ะพี่น้องแต่ว่าการที่ว่าควายตั้งท้องนี่อายุโดนๆนี่ก็คือหนึ่งล่ะปัจจัยหลักคือจากพ่อพันธุ์จ้ะพ่อพันธุ์เขาพัฒนาไปไกลแล้วมันโมเมนเป็นพ่อพันธุ์ที่ว่า
ไอ้ช่วงตั้งท้องโดนๆนี่มันก็โดยอย่างมากแม่ควายเขา
จ้ะเรื่องอีกอย่างหนึ่งกับแม่ควายเฒ่าพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการพัฒนาของพ่อพันธุ์
แม่น
พ่อพันธุ์มันเป็นสายนั้นสายนี้มาผสมกันเฮ็ดให้มันใหญ่ส่วนมันสิครบอายุการ เจริญเติบโตของควายหน่อยในครรภ์ของแม่มันก็ใส่เวลาโดนไปอีก
ฮอดตัว11 เดือน
จ้า
11 เดือนก็ฮอดตัวออกก้อนนั่นเป็นตัวผู้พอดี11 เดือนเต็ม
จ้า
ทับวันที่2ปีใหม่บักหัน
บางคนก็ว่าโอ๊ยควายคือได้10 เดือนกว่าสิ11เดือนแล้วถ้า10เดือนกว่าสิเข้า11นี่คือปกติเด้
แม่น
จ้าปกติเลยล่ะตอนนี้
11 เดือนสูงสุดอยู่นี่มี11เดือนกับ6มื้อ
จ้า
สูงสุดออกเป็นตัวแม่
ของไอ้อ้วนนี่คือ11เดือนกับอีก6มื้อออกได้ตัวแม่เสยพี่
อัน บ่ได้ลืมมือมันเถาะที่เพราะว่าทับปั๊บก็คือเขียนไว้บนใดบนหนึ่งโลด
จ้า
มันนี่ก็ซุมนี้ก็ มันก็ไกล นี่นั่นก็ไกลแล้วดิ
กายแล้วเอี้ยนตัว
แม่น จักสิออกเมื่อใด
เอ้ามีหลายคนทักเขามาถามอุ้ยว่าไอ้อ้วนยังเฮ็ดขี้เฮ็ดขอขายคือเก่าบ่
โอ้ช่วงเนี้ย
จ้า
ช่วงนี้มันยากหลายครับผมก็เลยพักๆไว้ก่อนเฮ็ดนั่น
อันออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมานั่น
เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ซุมเพิ่นสั่งนั่นมาก่อนน่ะ
โอ้ยังบ่ทันได้ส่งเพิ่นหมดอีกต่างหากพี่น้อง
<laughs> บ่ ตามปีแล้ว
ให้ว่า พี่น้องท่านใดที่ว่าสั่งกับไอ้อ้วนควายดอนเนาะจ้าว่าคือนั้นใดแท้กะไอ้เฮาก็สิมีการเลี้ยงควายจ้า
แตงแตงแตง แตง
เลี้ยงควายพร้อมเวลาว่างก็สิ
เฮ้ยผู้ใดเอาดอกลูก
มาเฮ็ด ยามมื้อแลงคือ
ผู้ใดจะเอาดอก
เวลานอนนี่ไอ้อ้วนเฮาแทบสิบ่เพียงพอพู้นล่ะจ้าพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อจ้าผู้ใดที่ว่าสั่งขิกน้ำไอ้อ้วนควายดอน ได้แท้แน่นอนจ้าเอาไอ้อ้วนหาเทียบพี่น้องเฮาอยากได้สั่งขิกไว้เพิ่มหรือสนใจอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมือใหม่ยังสิฝากเบอร์โทรไว้ให้พี่ให้น้องเขาแน่
098
098
108
108
5478ครับ
5478 อาจารย์พี่น้องมื้อนี้กะสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องอุ้ยแล้วก็ไอ้อ้วนควายดอนพร้อมด้วยจ้ามื้อนี้กะอำลาพาจากไปก่อนจ้ามืด
<laughs> มืด
มืดคาตา
มืด
จ้า
มืดแล้ว
มื้อนี้ก็บ๊ายบายจ้า
<laughs> โอ๊ยบ่ทันได้เอาหญ้าอยู่